ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights คาวกันอีกครั้งวันนี้มาลองลงนะครับ dungeon พิเศษ ของไอรีนที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ ก็ลงแบบยากนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า dungeon พิเศษอยู่ตรงไหนก็เข้ามาตรงนี้ครับนี่ครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็เลือกนี่ครับช่องที่2ช่องแรกยังไม่ใช่ครับช่องนี้ครับ <laughs> นี่ครับแบบยากก็เลือกนี่ครับ ล่างสุด นะครับ เข้าไปมันก็จะนี่ครับกุญแจ5ดอกนะครับเราก็จะมาลองลงกันดูครับ สำหรับตัวละครที่ใช้ก็แน่นอนครับไอรีนครับมามู damage ครับในเมื่อ awake มาแล้วก็ต้องลองใช้กันหน่อยครับ โซอีครับกัน skill 5 เป้าของไอรีนนะครับสไปก็ มากันสถานะครับเพราะว่าไอรีนมันนะ skill มันติดช็อตนะครับ โซ ซีนนะครับ ก็ ตัว damage หลักของเรานะครับ ส่วนเอสนี่ครับ เอายืนรอๆกันนะครับ <laughs> มีอะไรครับ ให้รู้ว่ามีเอสนะ รอ awake อยู่ประมาณ <laughs> นะครับ ก็ จริงๆเอาตัวมาตะลงสักตัวก็ได้ตอนนี้เพราะว่า ดันไอรีนนี่รู้สึกว่าจะง่ายกว่า ที่ผ่านมานะครับ ง่ายมากเลยล่ะ <laughs> ก็ไปนะครับลุยกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ไป เปิดหัวมาไม่พูดพร่ำทำเพลงก็จัดเลยครับ <laughs> นี่ครับ ซีนสับเลยครับตอนนี้ แล้วก็ นี่ครับ ดาบมารผิดวิญญาณไปครับ เรียบร้อยครับลาเชลคงไม่ฟื้นนะ ตายแล้วตายเลยครับลาเชลก็ตายไปแล้วครับ แล้วก็โดดมาโดน skill 5เป้าครับ สบายครับเพราะมีโซอีครับ นี่ครับ เอสสับไปครับ ดาบเกือบหักครับผม นี่แน่สับอีกทีหนึ่ง เราจัดเลยครับ นี่ครับ หายครับผม ต่อไปก็เอาเวกเซอินมาเลยครับ ก็ง่ายนะครับง่ายกว่าที่คิด นี่ครับเจอ5เป้าเข้าไปครับ สบายครับเพราะว่าเรามี โซอีอยู่ครับ เกือบหายครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับฟื้นมาก็โดนต่อครับ นี่ครับ สไลด์ไปเลยครับ โดนจิ้มครับ ไม่เป็นไรครับเรา โอ้โหเจอฟีนิกซ์เข้าไปครับ ดอกนี้ หายครับแต่ว่าฟื้นครับผม นี่ครับ สับทีนึงครับสับอีกทีนึงครับผม แล้วก็เอสผมครับไม่มีอะไรครับเอาลงมาเท่ๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ครับ โดนไฟเผาตายไปแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ก็ง่ายกว่าที่คิดครับผม ตอนแรกนึกว่าจะยากนะครับ
험랄 완료.
ก็ตามนี้ครับสำหรับ ลงดันพิเศษครับ ไอรีนแบบยากครับอ๋อ ได้อาวุธ6ดาวไอรีนด้วยครับ ตามนี้ครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม